ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมโอ๊กในเกม Antarctic Adventure นะครับผมอันนี้ก็จะถือว่าเป็น เกมเล็กๆน้อยๆที่ผมก็ชอบเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับผมก็เลยเอามานำเสนอกัน นะก็ถือว่าเป็นเกมเก่าอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นในสมัยเด็กๆนะผมว่าสนุกดีจริงๆเป็นเกม เพนกวิน ผจญภัยข้ามทวีปนะครับผมข้ามโลกเลยแหละผมว่า นะมันก็จะมี3เลเวลแต่ว่า จริงๆด่านมันก็จะมี10ด่านนะก็พอจบด่าน10มันก็จะมาขึ้นเป็นเลเวล2นะก็จะ ประมาณนี้ก็คืออย่างน้อยก็ขอจบสักเลเวลหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะ แล้วก็จะมาดูกันว่า อันนี้ก็จะเป็นด่านนะ ก็ดูตามความเส้นทาง นะแล้วก็จะเป็นเพนกวินน้อย กระโดดไปโดดกินปลาไปอ๋อเนี่ยเห็นป่ะไอแมวน้ำเนี่ยคือชนไม่ได้นะ ก็มันจะมีธงสีๆให้เก็บใช่ไหม โอ้ยโอ้ยสะดุด ก็จะมี ธงสี ก็กดกระโดดค้างไว้อ่ะ กดรัวๆไว้เนี่ยมันก็จะบินได้นะ พวกธงสีๆเนี่ยก็เป็นแค่สกอร์เฉยๆนะเนี่ยธงกับปลาสองอย่างอ่ะ โอ้แม่งขึ้นมาขวางพอดีอ่ะ แล้วก็กดลูกศรขึ้นไว้อ่ะกดลูกศรขึ้นไว้ก็คือว่าเป็นการเร่งความเร็วนะ ทางขวาบนจะมี speed อยู่เห็นป่ะเนี่ยถ้าเกิดผมกด ลูกศรลงกดถอยหลังเนี่ยมันก็จะ speed ช้าลงนะ โอเค แล้วก็จะมี rest ก็คือแบบ จุดพักอ่ะว่าง่ายๆเป็นจุดพักนะโอเคแล้วก็ใกล้ใกล้จะถึงแล้ว โอเคแล้วก็จะเราก็มาถึงแล้ว ออสเตรเลียนะครับผมเป็นด่านแรก stage 1นะเรามาถึงแล้วเรียบร้อย โอเคเห็นป่ะมันจะมีตรงสีน้ำเงินที่มันเปลี่ยนไปก็คือเราเดินทางผ่านตรงนั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีเท่านี้นะธงอุ้ย <laughs> กดผิดปุ่ม ผมลืมกดกระโดดอ่ะ โอเคไม่เป็นไร แต่ความยากของเกมนี้มันไม่ใช่แค่นี้ ถ้าเกิดไปทางโค้งแบบเนี้ยตัวเรามันจะไหลไปเองเนี่ยมันจะไหลไปทางขวาเอง เห็นป่ะอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ โอเค ผมสะดุดนี้หน่อย คือเราพยายามอย่าไปสะดุดอะไรมากอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้านะครับผม มีไปเอ้ยมันไม่โดนเอ้ยสีโอเคเราได้คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วเห็นบนหัวไหม เราไปขอจากโด ราเอมอนมาไป บินข้ามไป เอ้ยโอ้ยแมวน้ำมันมา โผล่ตรงกลางพอดีแล้วคือระหว่างที่กดคอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ย มันหลบซ้ายขวาไม่ได้อะ มันได้แค่ มันกดไปไหนไม่ได้เลยแหละ ตอนที่กดคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่อะ ยกเว้นแต่ว่ากด แบบหยุดกดอ่ะมันก็จะ มันเนี่ย มันก็จะหยุดใช้ไปเองนะ ฟรานซ์ฝรั่งเศส เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้สองประเทศนี้มันอยู่ใกล้กันเหรอวะมันอยู่คนละทวีปเลยใช่ไหม ก็ช่างมันเถอะนะ ตอนนี้เราเริ่มสู่ยามเย็นนะครับผมโอเคแล้วก็กินกระโดดกินปลาไป เก็บธงไปกินปลาไปเก็บธงไปอึ๊บโดดอึ๊บโดดโอเค ทีนี้ก็จะเป็นโค้งข้างนี้นะ อึ๊บบินเนี่ยเห็นป่ะผมกดซ้ายขวาไม่ได้เลยมันไหลมันไปเอง นะ ก็ต้องคอยหลบให้ดี อึ๊บโอเคผมนึกว่าผมจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้ กระโดดกินปลาไป โอเค ด่านนี้เหมือนไม่มีแมวน้ำเลยอุ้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 ยโอ้โห นึกว่าจะล่วงละ ปึ๊บต้องโดดข้ามพร้อมกันสองอัน ไม่งั้นไม่พ้นโอ้ยแมวน้ำมาขวางเงี้ย โอเคกินปลาไป โอเคเวลาเหลือเฟือ สบายสบายนะด่าน3ถึงไหนเนี่ย ทำไมมันกลับมา ออสเตรเลียอีกแล้ว มันก็ไม่ได้วนกลับมาที่เดิมซะหน่อย โอเคมันจะมี10ด่านนะลองนับจุดดูดีๆ แล้วทางก็เป็นพันกว่ากิโลอ่ะ เวลาเราก็มี เหลือ70กว่าวินะ โอเค เราได้คอปเตอร์ไม้ไผ่อีกแล้ว โค้งข้างนี้ใช่ไหมอุ้ย อุ้ยแม่งโผล่มา2ตัว3เลย อ๋อโอเครอดไว้รอบนี้รอด อึ๊บ ไปอึ๊บโดด <laughs> อึ๊บโดดโอ้โหไอ้นี่มันขวางตรงกลางตลอดเลยวะโอ้ speed ตกแล้วต้องเร่งก่อน เร่งเครื่องก่อน วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหอุ้ย <laughs> แม่งล่วงรู บางทีมันก็หลบยากนะมันขึ้นมาติดติดกันเนี่ยโอเค โอเคแล้วก็บินข้ามไป มันไม่มีปลากระโดดเลยอ่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบไปเกือบไป อุ้ย <laughs> ผมก็กดกระโดดไม่ทัน มันต้องแบบว่ากระโดดข้ามพร้อมกัน2อันเลยไม่งั้นยังไงก็ไม่พ้น แล้วก็มาทันเวลาอยู่นะ นิวซีแลนด์นะครับผม เคลียร์ด่าน4แล้วเรียบร้อย โอเค90 วิ 1,200 กิโลเมตรนะครับผม จะบินไปกระโดดข้ามไป โอ้ธงแม่งอยู่แบบคนละข้างแล้วจะไปเก็บยังไงวะนั่นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันไปอยู่ตรงหลังนั้นตลอดเลยเอ้ยโอเค คือ ธงที่มันไม่ใช่สีกระพริบกระพริบอะ ที่มันไม่มีหลายสีอะเก็บไปก็มันเป็นแค่เนี่ยมันเป็นแค่แต้มไม่เฉยอะเป็นแค่สกอร์ นี่ต้องเก็บอันนี้ โอเคเรากระโดดธรรมดาก่อนนะ ต้องกดรัวๆอุ้ย โอ้มันโค้งซิกแซกไปมาเลยวะเนี่ย เฮ้ยแล้วไม่ใช่แมงมาหมดโอเค ผมนึกว่ามันจะมาหมดตอนที่เนี่ยนี่ตอนเนี้ยนึกว่ามันจะมาหมดตอนเนี้ย แบบไม่แบบเนี่ยอยู่ระหว่างอุ้ย เนี่ยอยู่ระหว่างช่วงที่มันมีรูเยอะๆอ่ะแล้วแม่งร่วงลงไปตรงกลางพอดีอ่ะ โอเคเราก็จะบินข้ามไปคอปเตอร์ เพนกวินบินข้ามโลกด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่นะ โอเคสบายๆ ช่วงนี้คงไม่ค่อยมีอะไรแล้วมั้ง ก็แค่หลบซิกแซกไปมาเนี่ย เนี่ย ผมเกลียดมากเลยไอ้ตอนที่มันมาโผล่ตรงกลางอ่ะ แต่ก็สบายๆชิวๆนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ประเทศเพนกวินเหรอ มีธงเป็นรูปเพนกวินด้วยแล้วมัน ทำท่ารำอะไรเมื่อกี้ไอ้ตัวเล็กอ่ะ ช่างมันเถอะแล้วก็จะเดินทางกันต่อไป นะเฮ้ยรอบนี้เหมือนปลาเยอะ เฮ้ยแมวน้ำอีกแล้วแมวน้ำอีกแล้วโอ้โหผมไม่น่ากดลดความเร็วเลย โอเค ไปใหม่ไปใหม่ ปึ๊บ เก็บปลาไม่เคยทันเลย มันอยู่ห่างไปอ่ะฮึบอุ้ยอุ้ย ล่วงรูอีกแล้ว เราได้คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วนะ โดราเอมอนอุตส่าห์ประดิษฐ์มาให้ บินไป โอเค มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ข้ามเลยอ่ะ โอ้ย คือถ้าเกิดมันโดนขอบอ่ะมันจะแค่ สะดุดนะแต่ถ้ามันตรงกลางนี่แบบนี้ เอ้า กระโดดไม่พ้นอ่ะโอเค ผมลืมเร่งความเร็วมันก็เลยแบบวิ่งช้าไง โอ้หลบข้างก่อนเลยหลบข้างก่อนเลยแบบนี้ อึ๊บโอเค เอาเก็บปลาไปโอ้เวลาเกือบหมดแล้วเนี่ย เหลือ10 กว่าวิเองUSA สหรัฐอเมริกานะครับผม ผมว่าผมคงเล่นแค่เลเวลเดียวแล้วพอละ ต่อไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ900กิโล โอ้โหแบบแม่งเป็นเพนกวินที่แบบโหดมากอะ เดินทาง900กิโล ใช้เวลา นาทีครึ่ง แม่งยิ่งกว่าเครื่องบินอีกอะ แต่เราไม่ใช่เครื่องบินเรามีแค่คอปเตอร์ไม้ไผ่นะ โอ้แล้วผมจะออกจากซอกนี้ยังไงวะเนี่ย ไอ โอ้โหรูเยอะอีกแล้วโอ้ย โอ้ ขึ้นมาปีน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  โอเคเร่ง speed เต็มแล้วเต็มที่ วิ่งไปเต็มที่โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้รูเยอะๆนี่มาอีกแล้ว โอเครอบนี้รอดรอบนี้รอด โอ้มาอีกแล้วต้องโดดข้ามพร้อมกันฮอปโอเค โอ้โหมาอีกแล้วอึ๊บ อึ๊บ สบายสบายนะ เราใกล้ถึงแล้วเหลืออีก200กว่ากิโลเมตรอึ๊บโอ้โหเก็บธงไม่ได้ อดได้คอปเตอร์ไม้ไผ่เลย อ่ะ เคลียร์ stage 7อาร์เจนตินา โอเค เหลืออีก3ด่านนะครับผม ก็มันจะมีด่านหนึ่งที่โคตรสั้นเลยและอีกด่านหนึ่งแม่งยาวมากอ่ะ โอเคนะ ปึ๊บ อุ๊ยมันทางโค้งอย่างเงี้ย มาจะมีอะไรมา โหเนี่ยผมไม่ค่อยชอบไปทางซิกแซกไปมาเนี่ยมัน ควบคุมยากเนี่ยเห็นป่ะโอ๊ย ผมจะไปเก็บธงอ่ะมันโอ้โหใส่แบบ วิ่งเข้าเร็วไปหน่อยโอ้ยโอเคมาคอปเตอร์ไม้ไผ่บินข้ามไป บุ๊บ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 โอเค โอ้โหว่าแล้วล่วงเลย โอเคหลบข้างก่อนหลบข้างก่อน ถ้าเจอเยอะๆเนี่ยบางทีก็หลบข้างเอาก็ได้นะมาแล้วก็จะโดดข้ามมันไป เก็บธงไม่ทันอีกแก ไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้ย มันไม่โดดวะ โอ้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  มาวิ่งไปใหม่ ใส่ speed เต็มที่ปึ๊บ เนี่ยมันต้องกระโดดข้ามอุ้ย มันต้องกระโดดข้ามพร้อมกัน2อันน่ะไม่งั้น ไม่ไหวไม่พ้น ยาก แล้วกลับมา USA แก เราเหลือ2ด่านแล้วนะแล้วก็จะจบเกมนี้แล้ว โหด่านต่อไปแม่งสั้นมากอ่ะ400กิโลเมตร ให้มา30วิ ชิบหายละ คือถ้าเกิดสะดุดเยอะๆนี่คือแบบมันจะแพ้เลยใช่ไหมเนี่ย สะดุดทีนึงก็ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็หลบดีๆ โหแม่งเก็บธงไม่ได้สักอันนึง ปลาก็ไม่ได้แดกเลยตัว สบายๆ ง่ายกว่าที่คิดUnited Kingdom แม่งคนละทวีปเลย ด่านสุดท้ายโหแม่งโคตรไกลอ่ะ 1,600 กิโลเมตรให้มา110 วินาที เราได้คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วเตรียมตัวบิน บิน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 โอเคลงมาโอ้โห อ้าวอีกอันนึง โอ้ ติดแมวน้ำอ่ะ เสียเลยเสียคอปเตอร์ไม้ไผ่ฟรีๆเลยโอ้โหชิบหายแล้วแม่ง ไอ้ โอ้ ตายละชนเริ่มชน combo แล้วเนี่ย ไปใหม่ฮึบ อึบ อึบโอเค วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้โหมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว วิ่งหลบข้างๆแล้วกัน จะไปเสี่ยงตรงกลางก็คงไม่ไหวนะ อึ๊บ เกือบหลบไม่ทันอ่ะ โอ้โหซิกแซกอีกแล้ว คอปเตอร์ไม้ไผ่เราได้มาแล้ว อ้าวบินไปอ้าวชิบหายแล้วแม่ง ลงมาซอกนี้อีกแล้ว อึ๊บโอ้โหสะดุดเลย หลบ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 มาตรงกลางก่อน อึ๊บอึ๊บโอ้ยกระโดดไปเก็บธงสีไม่ทัน เราได้แล้วเราได้คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วเอาบินไป เราใกล้ถึงเป้าหมายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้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 ชิบหายแล้ว ตาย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 กูตายกูไม่ทันแน่เลย โอ้ คือประมาณว่าแม่งทำมาดักโดยเฉพาะเลยมั้งเนี่ยตรงนั้นน่ะ รอดเว้ย บิน บินขึ้นไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อลงมาลงมา อ้าวทันเว้ย โหเหลือ8 วินาที กลับมาญี่ปุ่น เคลียร์ด่านสุดท้ายได้เรียบร้อยแล้วครับผมก็ จบลงแล้วกับเลเวล1ก็พอแค่นี้ดีกว่าเนอะ โอเคพอแค่นี้แหละก็จะเห็นเลยว่ามันเป็น stage 11นะครับผมก็ ผมว่าก็พอแค่นี้แหละจริงๆมันคือด่านเดิมแหละแต่ว่ามันเป็นเลเวล2มันแค่ up ความยากขึ้นมาอีกนิดนึง นะก็ ถ้าเกิดเล่นเล่นจนครบ3เลเวลก็ โอ้น่าจะเกือบ 30-40 นาทีอ่ะก็เล่นเอาพอแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็พอนะครับผมก็ ขอพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะแค่เลเวล1ก็พอละ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเกม อะไรวะชื่อเกมอะไรวะ Antarctic Adventure นะครับผมก็เป็นเพนกวินบินข้ามโลกด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับผม ก็กะจะเอาอันนี้เป็นตั้งเป็นชื่อคลิปไปเลยนะ โอเคก็สำหรับเกมนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับก็ สำหรับครั้งนี้ก็ พอแค่นี้ครับบ๊ายบายไว้เจอกันในเกมต่อไปครับ